วันนี้ผมก็จะมาเปิด อะไรนะกล่อง DP ครับ ประมาณ50กล่องมั้ง51หรือ53นี่แหละ ซึ่งผมก็จะมาเปิด ไม่ใช่ ในครั้ง PW เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เปิดไม่ได้ มันเป็นกล่องผมวัตถุละครแต่มันฝากคลังปกติไม่ได้มันต้องฝากคลัง PW ซึ่ง PW ผมมันหมดอายุไปแล้วมันก็ฝากต่อไม่ได้ นะงั้นผมก็ถอนมาดีกว่า ได้แหละก็ว่าไป หมดช่องหรือยัง โอ้ยังไม่หมดเยอะอยู่ มันก็เยอะอยู่นะ โอ้โห50กว่าอัน เนี่ยรับในเมลอีก ผลิตเอาไว้ก่อน เราจะเมลอีกแล้วก็รับในนี้อีก แต่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ นี่ อันแรกเลย43อันใช่ไหม43บวก12ฮะ53เป็น55อันครับ เราต้องเป็น55อัน มันมีแบบ DP แล้วก็แบบ ลงดัน10รอบ ถึงจะได้กล่อง นะครับกล่องแรกไปไฮเฮดครับเดี๋ยวหาเมืองเปิดก่อน จะเปิดเมืองไหนดีเนาะ เมืองหุ่นยนต์ โอ้ยไม่เปิดเมืองเปิดเมืองฟอร์ลูน่าดีกว่า เปิดตรง เนี่ยวับกิวเต้าหวยเก่าก็ได้เปิดตรงนี้เลย ประมาณ55กล่องจะได้ไหม13มาเปิดกล่อง12กล่อง12กล่องแรกก่อนในกล่อง12กล่องแรก จะได้ไหม โอ้โหกล่องสุ่มไบออฟเนี่ย มาลุ้น โอ้12กัน1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ก็เดายากอยู่นะ แล้ว43กล่องนี้จะได้ไหมเดี๋ยวผมก็ ขอลอง10ใบก่อน10ใบ10ใบที่2คี damage มาทำไม เรดดอมมาทำไม attack rate มาทำไม evasion มาทำไม อันนี้ราคาน่าจะตกแล้วมั้ง งั้น10ใบรอบที่2 แสดงว่ามีใบซ้ำ ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ามีใบซ้ำแน่ๆ ถ้ามีใบแอมอะไรมันต้องโผล่มา งั้นเปิดรวดเดียวดีกว่า เปิดรวดเดียวเปิดรวดเดียวรวดเดียวรวดเดียว เฮ้ย สามเอ้ย จะบอกว่าสามใบไปสองใบนี้มันต้องลุ้นว่ามีใบแอมโผล่มาไหม อันนี้ไม่น่าเกี่ยวมั้ง random หนึ่ง ไป HP โอ้โหสอง Magic Attack โอ้ ถ้าจะหาใบพวกใบแอมใบขี้เหล็กใบแม็กคีใน จากกล่องอะไรจากกล่อง40 DP มันก็หายากอยู่นะ โอ้แต่ละใบ โอ้ย Attack Magic Attack Attack Critical Damage ได้สองใบเนี่ยพอขายได้อยู่ อันนี้ขายได้ของ มีแต่ใบนี้แหละขายได้ง่ายสุด เพราะว่าคนดึงไปออฟของเรื่อยๆ แล้วก็ใบ Attack นี่ มันต้องเป็นพวก แบบว่าประหยัดสายประหยัดเนี่ยครับ เอา Add of Attack 2รูหรือไม่ก็ Magic Attack 2รู ใส่มือครับ อันนี้ใบ Attack โอ้โห random ที่ยากอยู่ ไปได้หมด โอ้โห55กล่องไม่ได้อะไรเลยเนี่ย เฮ้ย มาแต่ใบนี่สองใบ ไม่น่า เอามาเปิดต่อนี่55กล่องนี่ แบบว่าต้องลุ้นตามยถากรรมไป ถ้าจะลุ้นแบบใบออฟ คี damage คี rate คี rate แล้วก็แอม แม็กคีนี่ คลิปนี้ผมน่าจะเอาไปปล่อยช่วง หลังอัพ patch ประมาณ1-2วันนี้แหละ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าผม เดี๋ยวผมก็จะ ทำธุระต่อแล้ว ผมมาอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่บ้าน ไปละ